أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. إن บนนูนมีตัชดีดอยู่นะครับหน่วงวาจิบุนกุนนะนะครับหน่วงสองอินนานายาวได้สามแบบนะครับ2 4 5มัดยาอิสมุงฟาซินนะครับอินนาอัรตัวรอนะครับไม่ว่าหนาหรือบางจะต้องรัวไว้ก่อนอัรซัลตรงนี้ด้วยดีนะครับนะซัลนะบนลามมีสุกูลอยู่หลังจากลามเป็นตัวนูนถ้าไม่ระวังเนี่ยจากลามมันจะกลายเป็นนูนได้ซันนานี่กลายเป็นนูนทันทีเลยต้องซัลระวังให้ดีนะครับกันนี้คำนี้อินนาอัรซัลตัวซีนพ่นลมซัลเห็นไหมตัวซีนพ่นลมซีนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปตัวนูตัวลามนี่พี่น้องดูปากให้ดีนะครับอินนาอัรซัลนาซัลนานูฮันนูฮันนะครับฮาเล็กลำคอส่วนกลางสระสองเจอกับฮัมซะอิซฮาร์อ่านให้ชัดนะครับไม่ต้องฮาละไม่ต้องหรือว่าฮันไม่ต้องหน่วงฮันอีลาลาสองอีลากอตัวกอบนะครับอยู่ที่โคนลิ้นบนวามีสุกูลก่อนหน้าวาเป็นฟะนะอ่านแบบนุ่มนวลไม่ต้องกอ กอมีฮีอีตรงนี้มัสซิละนะครับตรงนี้มัสซิละนะครับอ่านได้สามแบบ2 4 6ฮีนะครับฮากลมหลังจากฮากลมเป็นฮัมซะนะครับอันนี้เป็นไอตัวย่อของยานะครับอันนี้คือตัวย่อของยาพี่น้องเห็นไหมเนี่ยครับเนี่ยที่เป็นอันนี้เครื่องหมายเนี่ยนี่คือยานะครับนะ อันตรงนี้นูนตายเจอกับฮัมซะก็เช่นเดียวกันนะครับไม่ต้องหน่วงไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นอันนูนตายเจอกับซานอิคฟา ซ่อนตัวนูนจอตัวซานซานอยู่ในปลายลิ้นแต่ที่ปลายฟันบน ซิรกอตัวกอบอยู่โคนลิ้นนะครับบนวามีสุกูนเรารู้แล้วนะครับผ่านมาแล้วตรงนี้กอมะกะตัวกาบอย่าลืมนะครับไม่ว่าอยู่ตรงไหนพ้นลมแค่ถ้าเราฝึกไม่ได้เราก็ลองนั่งว่านะคะนะฮะนะคะลองดูนะครับ กอมะกะมิ นูนตาเจกับกอฟนะครับอิคฟาซ่อนตัวนูนจ่อตัวกอฟกอฟอยู่ในโคนลิ้นอักษรเสียงนะมิ กอบลิกอบตรงนี้สะท้อนอะไรครับสะท้อนเบานะครับกอลกอละซูรอกอบลิไออย่าไอไม่เอานะครับไออย่าไอ ไออันนี้คือไอไอไม่เอาพี่น้องดูนะครับปากมันจะต่างกันไหมอันนี้ไอแต่ที่ถูกต้องคือไอ ไอยะเห็นไหมไอยะและไอยะนี่ก็ไม่เอานะครับนี่คือฮัมซะยะยะไอยะตียะฮุมตัวตาปลายลิ้นแตะที่โคนฟันบนนะครับพลมตียะฮุมอย่าฮุมตียะฮุมอันนี้ไม่เอาฮุมฮุมตำตาด้วยอันนี้ตาฮุมนี่อ่านธรรมดาแต่ตาฮุมนี่ตำตาด้วยนี่เห็นไหมฮุมเห็นไหมน้องฮุม ฮุมอาซาตัวอินลำคอส่วนกลางนะครับ อาซาบุนอาลีม อาซาไม่เอาอาซาบุญบุญธรรมดานะครับไม่ต้องไปบุละไม่ต้องบุญบุญไม่ต้องบุละไม่ต้องกระดกลิ้นแล้วก็ไม่ต้องบุญไม่ต้องหน่วงบุญอาลีมอย่าอาลีมไม่เอาอาลีม อยู่ได้สามแบบนะครับ2 4 6มัดยาอิสมุงฟาซินเอ้ยมัดอาริดลิสุกูนมาอัพนะครับมัดอาริดลิสุกูนนะครับอ่านได้สามแบบ2 4 6ไอ้ตัวสุดท้ายตาย กอแล้วตัวกอเป็นอักษรเสียงหนายาวไม่ต้องห่อปากไม่ต้องโก กอกอและยายาสองนะครับมีลิบเล็กอยู่นะครับเกาเรารู้แล้วนะครับผ่านมาแล้วนะครับเนี่ยเกาเนี้ยกับเกานี้เหมือนกันเกามีอินอินหน่วงนะครับวาจิบุนกุนนะบนนูมีตัชดีดอยู่จำเป็นต้องหน่วงเสียงอินนีดาวอิน นีดาไม่ใช่อินนีดาวพูดผิดขอมาอัพนะครับอ่านผิดอีกแล้ว อิน นีละคุมขอมาอัพนะครับอินนีละคุมตัวกราฟไม่ว่าอยู่ไหนจะต้องพ่นลมคุมคุมคุม อินนีอิน นีนี่สองนะครับนี่ละคุมตัวกราฟอยู่ที่โคนลิ้นพ่นลม มีมตายเจกับนูนนะครับอิลฮาชฟาวีอานะชัดนะซีรุมเนี่ยนาซีเมลนะซีรุมตัวซานไปลิ้นแต่ที่ปลายฟันบนนะซีรุมสระสองเจกับมีมอิดกอมันกุนะอ่านให้เข้ากันนะซีรุมมุบีนอย่ามูเบนไม่เอาบีนบีนเลย อันยบุดุลอันย นะครับไปสะกดกับอินนะครับ นะครับอย่าอันเนี้ยไม่เอาอันเนี้ยอันเนี้ยลงมาที่ลำคอส่วนกลางบุดุลนะครับบุดุลลอฮะวะตะกูอย่าฮะฮะ ฮะวะตะกูฮุวะอะตีตัวตอนะครับตั้งหนาตั้งอ้วนอย่าอะตีไม่เอาอะตีอูน ยาคำนี้ระวังให้ดีนะครับยาเรนยาอันนี้คือยากแต่ถ้าหากว่าเราไปออกเยาอันนี้คือตัวเป็นตัววาวเลยเยาเห็นไหมปากมันจะต่างกันเลยต้องเยา เยาไปลองดูปากให้ดีเยา ยาฟิร ตรงนี้รอบ้างยาฟิรละกุม ละกุมมีมตาเจกับมีมเป็นเรียกว่าอิดกอมิสไลมันกุนะซอกีดนองเสียงกุม มีนูนตาเจกับซานอิคฟะซ่อนตัวนูนจอตัวซานผ่านมาแล้วนะครับตัวซานไหนแล้วเมื่อกี้ นี่นะครับผ่านมาแล้วหนึ่งตัวนะครับนะ มิ ซุนูซุนูยาสุซุนูบิกุมวะยูอัคนะอย่าว่าวะยูอักไม่เอาวะยูอักยูนะครับไม่ต้องยูด้วยไม่ต้องยูวะยูอัคิรกุมอิลา ได้สามแบบ2 4 5นะครับมันจะอิสมุกวาซิ อิลา อัจลิม มุซัม มา มุซัม หน่วงนะครับอายาลิมก็เช่นเดียวกันสระสองเจกับมีอิดกอม มันกุนะอ่านให้เข้ากันหน่วงเสียงสองนะครับลิมมุซัม บนมีตัชดีดอยู่นะครับ หน่วงเสียงนะครับมุซัมมาเวลามาสระสองแล้วมาเป็นรูปยาแบบนี้เนี่ยให้เราหยุดเหมือนเหลือสระฟัตอะตัวเดียวนะครับเวลาเป็นฟัตอะไตนะเราจะไปอ่านมุซัมไมไม่ได้มุซัมมาถ้าเราหยุดแต่ถ้าเราอ่านต่อก็มุซัมมันธรรมดาจะไม่อ่านว่ามุซัมไมอินไม่ใช่นะครับมุซัมมาถ้าอ่านต่อมุซัมมันอิน นะต้องอ่านอย่างนั้นอินนะอัจลัลลอฮ์ลัดอย่าลดไม่เอาลัลลอฮิอิซาจา ตรงนี้ยาวห้ามัดวาจิบมุตตะซินนะครับจา อะลาอย่าอาไม่เอาอะอะลายูอัคร ลากุนตุมตะกุ บนนูนมีอาหลังจากนูนตายเนี่ยเป็นตัวตะนะครับหลังจากนูนตายเป็นตัวตะอยู่ในกฎไหนครับอิคฟาเนี่ยนะครับอิคฟาอันยังไงซุ่มซ่อนหน่วงเสียงสองนะครับซุ่มซ่อนหน่วงเสียงสองจะมาไว้นะครับ กุนตุมตะลามูนตะอย่าตะตะไม่เอาตะตัวอีลำคอส่วนกลางนะครับลงไปลามูน กอลรับกอลกอยาวสองลาสั้นกอลรับตรงนี้รอนะรับไปสะกดกับตัวบาบนบาเป็นตัชดิดรับบีอิน หน่วงวาจิบุนกุนอินนีดาวตัวอินลำคอส่วนกลางบนวามีสุกูลก่อนหน้าว่าเป็นฟะละอ่านแบบนุ่มนวลโยงเสียงไม่กระชากเสียงนะครับเหมือนกับข้างบนที่กอตรงนั้นแหละเหมือนกันเลย นะครับแต่แค่เปลี่ยนจากตัวกอฟมาเป็นตัวอินตรงนี้แต่ตัววาสุกูลเหมือนเดิมฟัตอาอยู่บนอักษรตัวหน้าเหมือนเดิม เอาตุกอมีเห็นไหมนี่กอมีไม่ต้องกอมีไลบนยาก็มีสุกูลก่อนหน้ายาเป็นฟาราก็อ่านแบบนุ่มนวลเช่นเดียว ไลแล้วสระสองเจอกับว่าอิดกอมันกุนะอ่านให้เข้ากันหน่วงเสียงสองยาวามิมไลแล้ว วะนะฮารอฮาอาเยลำคอส่วนลึกรอเวลาหยุดบนสระฟัตอะตัยเนี่ยให้เหลือตัวเดียวให้เหลือฟัตอะตัวเดียวฟะลัมยะซิดตัวไซนะครับปลายลิ้นสั่นซิดนะครับ ตรงนี้บนดามีสุกูนอยู่สะท้อนเบานะครับกอลกอละสุรซิดฮุมดุอา อ่านตรงนี้ยาว5นะครับมัดวาญิบมุตตะซินอี อ่านตรงนี้นะครับมัด ยาอิสมุงฟาซินตรงนี้อีอิลลาฟิรารอฟิรารอยาวแค่2นะครับไม่ต้องยาวเกินฟิรารอไม่ต้องนะครับไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับแค่2ฮะรอกะนะครับศอดะกัลลอฮุลอะซีม